สวัสดีครับ เพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธครับ
หรือว่าสีเสื้อใหม่อะได้ค่าสปอนเซอร์ใหม่เหรอพิชาพระประแดงเนี่ยโอ้โหสุดยอดวันนี้108
ใช่ครับทิชาพระประแดง
ปอนด์
ครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
106ครับ
อันนี้มันใหญ่ขึ้นมานะ
ใช่ปล่อยขึ้นมา
มันปล่อยขึ้นมาชกกันนะ
ใช่
เรานี่เจอกับสายเพชรนี่ก็ไม่เคยชกกับเขามาก่อนนะ
ยังไม่เคยครับ
เราซ้อมอยู่ไหนอะ
ค่ายมวยศิษย์จอมยุทธครับ
ที่โคราช
โคราชครับ
ซ้อมมากี่วันได้
ก็ เป็นเดือนเหมือนกันนะครับ
เป็นเดือนใช่ไหมแล้วเป็นไงเมื่อเช้ามาเหยียบตาชั่ง
ก็ขาดไปจุดแปด
ขายไปจุด8นะ
ครับ
ก็ถือว่าน้ำหนักอย่างว่านะมันไม่ปกติชกอยู่116นะมา 118นะเป็นไงเราเป็นมวยสไตล์ฝีมือ
ครับ ก็ฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
เห็นไหมสายเพชรเขามีอะไรบ้าง
ก็มีหมัดลูกเข้าปั๊มตีครับ
แต่เขาน่าจะเรารูปร่างเนื้อตัวเราจะได้เปรียบเขาหน่อยนะ
ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไงชกไว้ที่ไหน
ชกไว้ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้น้ำพุครับ
แพ้น้ำพุนะไหม
ครับ
วันนั้นร่างกายรู้สึกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วก็ก่อนหน้านี้2ไฟก็ชนะหมดไหม
ใช่ครับ
ชนะมาสองไฟติดแล้วก็พลาดแพ้น้ำพุวันนั้นนะ
ครับ
ชกกับน้ำพุ100 116อ่ะ
106เหมือนกันครับครับ
106วันนี้เป็นไงบ้างร่างกายการฝึกซ้อม
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะ
ครับ
ไม่หมดนะ
ครับ
หมดในตัวใครตัวมันนะแฟนคลับเยอะด้วยอ้าวเป็นคนจากจังหวัด
เป็นคนลำปางครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยชาวภาคเหนือนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้ก็หวังมาแจ้งเกิดครับ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับ แนะนำตัวเลยน้องชาย
ครับสวัสดีครับผมสายเพชรสามารถพยัคฆ์รุนครับ
วันนี้เจอกับเพชรใหม่นี่ไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยครับ
ว่าเช้าถ่ายรูปนี่น่าจะเตี้ยกว่าเขานะ
ใช่ครับ
ล่าสุดเราก็เจอยาวๆมานะ
ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้มันไง108เลยเนี่ยไม่ใช่เวทเราเนี่ย
ก็สมพอทำได้ครับ
ได้นะปกติเราล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ได้ 108เหมือนกันครับ
108นะเราซ้อมอยู่ที่ไหนที่กับพี่ก้องเหรอ
กับครูก้องกับครูมาศครับ
อ๋อที่เดียวกันนะซ้อมมากี่วันนะ
ครับผม 2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เราเป็นมวยฝีมือ
ไฟเตอร์ครับ
หมัดเตะขาอะไรอย่างงี้นะสูงเท่าไหร่ความสูง
ใช่ครับ 165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
52ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
17ครับผม
17
ครับ
เห็นเขาไม่เพชรใหม่เขายังไง
ก็ <laughs> ใหญ่
สูงยาว
สูงยาวครับ
มันแล้วเราต้องเจอมวยยาวๆนี่เราต้องทำยังไง
ผมว่าจะเล่นท้องก่อนเลยครับ
อ๋อเราไปต่อยท้องอะไรก่อนนี่คือลูกแก้นะที่อาจารย์สอนมานะล่าสุดไปแพ้ไว้ที่ไหน
ครับ หลังราชดำเนินครับ
น้ำแพ้ใครอะ
สั่งฟ้าครับ
แล้วก็อีก2ไฟเป็นไง
พออภิชาติแพ้ครับ
แพ้ต้องแพ้มากี่ไฟสี่ไฟได้ไหม
สี่ครับ
สี่ไฟนะเฮ้ยความมั่นใจมันต้องมาแล้ววันนี้
สี่ไปครับ ครับ
คิดว่าเกิดได้ไหม
น่าจะเกิด
ต้องเกิดแล้วนะอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ครับ ขอนแก่นครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ